สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนช่างทุกคนนะครับ วันนี้นะครับช่างกบจะพามาไล่วงจรนะฮะคร่าวๆนะครับ ว่าลายวงจรมันมันเข้าจุดไหนนะครับ เป็นรุ่นนี่ครับ ไดเรก ไดเรกไดที่เป็นมอเตอร์ตัวใหญ่นะครับ เละเลยนะครับ ไม่ดู ไอ ซี ไอ พี เอ็ม นะครับเห็นไหมมีเบอร์ของมันนะครับ ตัวนี้ตัวแพงประมาณหกร้อยกว่าบาทหรือเปล่านะครับหกร้อยแล้วแต่แล้วแต่อ่าแล้วแต่ที่นะครับที่ซื้อเกรดดีๆก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยรวมส่งนะครับนี่แตกประมาณนี้ เป็นของบอร์ดนี้แหละครับ แล้วก็ลายวงจรขาดแล้วก็ไดโอดบิดตรงนี้ไดโอดบิดตัวนี้ช็อตนะครับ จุดนี้นะครับ R ก็เปลี่ยนมาไม่ตรงนะครับเป็นช่างเปลี่ยนมาเนี่ยมันไม่ใช่สองร้อยยี่สิบโอห์มนะครับมันเป็นยี่สิบโอห์มนะครับจะวัดตัวนี้ให้ดู มันเป็นยี่สิบโอห์มเหมือนไอตัวบอร์ดใหญ่นะครับมันจะแบบเดียวกัน เพื่อนช่างเวลาเปลี่ยนก็ดูด้วยนะครับสองร้อยสิบห้า สองร้อยยี่สิบนะครับแต่ตัวนี้ยี่สิบสองโอโอยี่สิบโอห์มนะครับยี่สิบโอห์มมันไม่ใช่นะครับผิดปกติเดี๋ยวจะมาวัดในส่วนนี้ให้ดูนะครับมาดูนะครับลายวงจรนะครับมันจะมีก็คือมันมีปัญหานะครับเนี่ยนะครับมันไหม้ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะครับแต่ลองทำดูคุณช่างบอกอยากให้ทำอะไรเพราะบอร์ดรุ่นนี้มันมันเลิกผลิตแล้วครับก็คือเวลา on เครื่องนะครับเวลา on เครื่องสมมติว่าไฟสองร้อยยี่สิบมันจะเข้ามาขาตรงนี้ ดู ขาตรงนี้สองฝั่งนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น L ฝั่งนี้หรือ N ฝั่งนี้หรือ L หรือ N ฝั่งนี้ L ฝั่งนี้นะครับแล้วแต่เราเสียบปลั๊ก นะครับมันมามันจะ อยู่สองขานี้ คือมันจะมี เส้น มันจะมี เส้นหนึ่งนะครับที่มันเข้าไดโอดโดยตรง นะครับ เข้าไดโอดโดยตรง แต่นี่มันไม่มี มันขาดตรงนี้นี่ขาดตรงนี้ครับเห็นไหม เพื่อนช่างถ้าวัดแล้วมันสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับข้างๆมันขาดตรงนี้ช่างกบรื้อออกมาเยอะเลย ไอ พี เอ็ม ก็ถอดแล้วนะครับ เนี่ย มันจะมี น่าจะเป็นขั้วนี้ มันจะเข้าคอยตรงนี้ เขาเรียกกด กดน้อยนะครับป้องกันสัญญาณ น้อยมาทางสัญญาณรบกวนมาทางสายไฟนะครับน้อยไอ้ตัวเขียวๆนี่แหละเป็นกดลวดนะครับ มันจะมามานี่ มันจะมาเข้าตรงนี้ ถ้าวัดตรงนี้มันจะตรงมาหาตรงไดโอดไดโอดตรงนี้นะไอ้แผงไดโอดตรงนี้ มันจะตั้งแบบนี้ มันจะเข้าขานี้ สองขานี้ที่เป็น อ่าเป็นไฟสองร้อยยี่สิบเนาะ เวลาเรากดกดสวิตช์ตรงนี้ ปั๊บนี่มันจะมามาทันทีมาตรงนี้อันนี้มันไม่มา ช็อตเยอะมากนี่เห็นไหมมันไม่ติด ตัวนี้จะจะอยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้ นี่อยู่ตรงนี้ กดน้อยกดลวดที่มันพันนะครับป้องกันสัญญาณรบกวนมาจากไฟ เอ ซี ตัวนี้จะตรงนี้แต่ตัวนี้ไม่มันไม่ขึ้นเห็นไหมครับมันขาด เนี่ย มันขาดตรงนี้เดี๋ยวจะวัดตัวนี้เทียบให้ดู ตรงนี้จะเป็น กดน้อยฝั่งไหนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นฝั่งนี้เห็นไหมมันจะขึ้นมันปี๊ด เพื่อนช่างเวลาวัดก็ อย่าลืมวัด เดี๋ยวเอ๊ะทำไมไฟไม่เข้า ว่าจะไม่ลงคลิปนะครับก็ลงคลิปให้เพื่อนช่างได้ดูนะครับ มันขาดตรงไหนมันขาดตรงนี้ไงไง ช่างกบต้องรื้อ รื้อออกมาดูว่ามันผ่านจุดไหนมั่งนี่เดี๋ยวจะรื้อตัวนี้ออกมาดู ว่าผ่านจุดไหนมั่ง หรือจะต่อตรงนี้ก็ได้ อันนี้อันเดียวกัน หรือจะต่อข้างล่างก็ได้ต่อเนี่ยมานี่ ต่อตรงนี้มานี่เลยก็ได้นะครับ แต่มันขาด แกะออกมาแล้วครับ เป็นแบบนี้เลย ลาย นะครับ มันขาด ต้องต่อข้างล่าง ต่อข้างบนได้ไหมนี่ ต่อข้างล่างจุดนี้ จุดนี้ มานี่เลย ต่อมานี่เลย อื่นเราก็เอาตัว นี้ออก ตัด เพราะมันเป็นไฟสองร้อยยี่สิบ ตรงนี้ นะครับ ก็ใส่ ใส่ให้ครบชุด ขดลวดฟิลเตอร์ ขดลวดอ่าโลน้อย ขดลวดน้อยกันสัญญาณ รบกวนก็ไดโอด แกะเอา มาใส่นะครับตาม เครื่อง เดิมนะครับ เราก็จะเปลี่ยน ไอ พี เอ็ม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมาดูว่า ให้กบต่อแบบนี้นะครับก็ฝังลงข้างใน ถ้าต่อด้านบนมันจะต่อยากนะครับต่อยากหน่อยเพราะว่า C มันมีค่า C มีอะไรเยอะ จะวัดดูว่ามัน มีไฟมาที่ขามัน อ่าไฟสามร้อยเกิดยังนะครับ แต่ R นี่ยังไม่เปลี่ยนเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนนะครับ R ยังเป็น ยี่สิบสองโอห์มอยู่เลย นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนก็ได้ เพราะมันเป็น R อ่ารับไฟสองร้อยยี่สิบ นะครับ R กันกระชาก R ฟิลมั่งแต่ R ฟิลมันจะตัวเล็ก มันจะค่าน้อยนะครับ ประมาณสามจุด R กันกระชากสามจุดโอห์ม สามจุดสามสี่โอห์มอันนี้มันสองร้อยยี่สิบ ถ้า ไอตัวนี้ช็อตนะครับ ส่วนมาก ไอ พี เอ็ม ถ้ารุ่นนี้นะ ไอ พี เอ็ม ไม่เหลือ ตัวนี้ช็อต ไดโอดก็ไม่ค่อยช็อตหรอกแต่ถ้าเป็นรุ่นไดเรกตัวใหญ่บอร์ดใหญ่ ถ้า R ตัวนี้ช็อตนะครับ ไอ ซี ที โอ พี ชอบ มันมันเสียอยู่แล้วนะครับ มันขาดอยู่แล้วนะครับมาดูกัน ดูไฟ จะเกิดไหม นี่เป็นแนวทางนะครับ แนวทาง อาจจะไม่ละเอียดพอแต่ก็พอ ทำให้เพื่อนช่างได้พอรู้มั่งนะครับ โดยจะให้ดูวงจรนะครับ หลังจากตัวนี้ทำไป ไอ พี เอ็ม สั่งอยู่นะครับ ยังไม่มา ก่อนใส่ ไอ พี เอ็ม ก็ต้องวัด มีวิธีวัด แต่ให้ตัวนี้จบไปก่อน มาวัดดู ตัวนี้รู้สึกว่า ไม่รู้สึกแล้วครับ ช็อต ช็อตแบบสุดๆอ่ะ ช็อต ฝั่ง เอ ซี นู่นละไปถึงไอ้ ฝั่งอินเวอร์เตอร์เลยนะครับ ถือว่าช็อตหนักมาก ลูกค้าตกลงซ่อมนะครับ ราคาก็พันต้นๆนะครับ แล้วแต่ ว่าไดโอดพวกนี้มันจะเสีย อันนี้มันเสียเยอะมาก ทั้ง ไอ พี เอ็ม ไอ พี เอ็ม ก็ถือว่า ซ่อม ราคาสูงขึ้นมา ไดโอดอีกต่อโอ้หลายอย่างนะครับ ไม่รู้ว่า opto ตัวนี้จะช็อตด้วยไหม จะจะมีปัญหาด้วยไหมนะครับ มันจะรั่วไหม มาดู ไฟสามร้อยจะเกิดไหมปึ๊บ ไม่เกิดเลยนะครับ ยังมีตัวช็อตอยู่ นะปึ๊บ ร้อยกว่า เทียบกาว นะมาดูเท่าไหร่ ได้สองร้อยสามร้อยโอเค ถือว่าปกติ แต่ว่า มันไม่ติดนะครับนี่เปิดแล้วก็ไม่ติด เป็นไปได้ว่า ไอ ซี ตัวนี้ อาจจะช็อตไปด้วยหรือเปล่านี่ตัวนี้ สวิตชิ่งตัวนี้อยู่นะครับเปิดปุ๊บ ไม่ติดเลยเห็นไหมครับแต่ไฟสามร้อยเกิดแล้ว เป็นไปได้เป็นไปได้โอ้ ความเสี่ยงสูง ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ครับ ต่อไปอันนี้ติดแล้วหรือเปล่า ไฟหลอด แอล อี ดี ตรงนี้ติด เป็นช่างดู นี่ตรงนี้เห็นไหมครับ ปุ๊บนี่เห็นไหมติดแดงขึ้นมา แดงขึ้นมาเห็นไหมครับ ดับ แดงขึ้นมานี่ แดงเห็นไหมครับ เหมือนทำงานแล้ว แต่ว่ารีเลย์ยังไม่แป๊กเลย อืมถ้าแดงแบบนี้แสดงว่าไอชุด switching ไม่น่ามีปัญหา แต่ว่าชุดชุด switching ตรงนี้ เจ็ดแปด เจ็ดแปดศูนย์ห้า หรือจะวัดชุดนี้นะ วัดไฟชุดนี้ก่อน ชุดที่เป็น ไฟย่อยนะครับ ที่มีสีเยอะๆ เปิดปุ๊บ สิบหกโวลต์มี ตรงนี้มีไหม ปุ๊บ สิบสามโวลต์มี ก็อีกตัวหนึ่ง อ่าห้าโวลต์มีอันนี้น่าเป็นห้าโวลต์ ตัวเล็ก สิบสองโวลต์มี สิบหกโวลต์โทษที สิบหก ห้า เวลาเปิดอะไฟ switching สิบสามแสดงว่า switching ตัวนี้ ไม่เสียนะครับเราก็มาวัดในส่วนนี้รู้สึก ไม่ทำงานนะครับบางคนนะครับ บางคนนะครับคิดว่าเป็นที่ opto หรือเปล่าตัวนี้นะครับ opto ตัวนี้หรือเปล่า ที่มันเสียวิธีการเช็คก็ง่ายๆเหมือนช่างกบบอกนะครับ ฝั่ง ไดโอดแล้วก็ใช้เป็นแบบ มิเตอร์เข็ม ฝั่งที่เป็น ทรานซิสเตอร์ photo ทรานซิสเตอร์นะครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ขาสามขาสี่ก็ใช้อีกมิเตอร์ตัวหนึ่งมันจะขึ้นความต้านทานขึ้นมา เหมือนมันเปิด เหมือนมันอ่าไหลจากขา E ไปขา C นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันใช้ได้ก็แสดงสรุปเลยว่า ไอ ซี ตัวนี้มีปัญหา ก็คือ ง่ายๆว่า เนี่ยช่างกบเขียนวงจรไว้แล้ว นะครับ ช่างกบเขียนวงจรไว้แล้ว ง่ายๆก็คืออธิบาย เลยว่าถ้าเราทดสอบในเรื่องของ opto เสร็จเรียบร้อยนะครับ opto ไฟนี่มันจะมาเวลาเรากด power ตัวนี้นะครับ กด power ปุ๊บ opto ตัวนี้ จะรับคำสั่งนะครับรับคำสั่ง เวลาเรากดปุ๊บ รับคำสั่งที่เรากดอ่ะนะครับที่เรากดสวิตช์มันจะมีคำสั่งออกมา รับคำสั่งก็คือ จาก ขาหนึ่ง ขาหนึ่งมันรับ มัน รับไฟมาจากที่เรากดสวิตช์ก็คือฝั่ง ไฟสองร้อยยี่สิบนี่แหละครับ เวลาเรากดสวิตช์ปุ๊บ opto จะทำงานและทำให้ ฝั่งที่เป็น ทรานซิสเตอร์ นะครับรับรู้ แล้วก็จะมาเข้าที่ ขา ขาแปด นะครับมาที่ขาแปดจากขาแปดไม่ใช่มาเข้าที่ขาแปด จากขามาเข้าที่ขาแปดแล้วครับจาก opto opto ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ขาสามขาสี่ มันจะมาที่ขาแปดนะครับขาแปดของ ไอ ซี ตัวนี้ก็คือ ไอ ซี buffer แล้วก็ออกไปที่ขาเก้าใช่ไหมล่ะ พูดถูกไหมมาเข้าที่ขาแปด เมื่อกี้เมื่อกี้ช่างกบพูดผิดนะครับต้องขออภัยไม่ใช่ขาเก้าขาเก้ามันเป็นไฟเลี้ยงของ ไอ ซี buffer ตัวนี้ มันเป็นเบอร์อะไรอ่าสองศูนย์ศูนย์สามหรือเปล่า เบอร์อะไรไม่รู้ครับ ขาแปดมันเป็น ground โทษทีครับ หกห้าศูนย์ศูนย์หกห้าศูนย์ศูนย์สี่อะไร มันเป็น ไอ ซี buffer นะครับ อธิบายสับสน ก็เพิ่งเพิ่งเขียนวงจรมาเมื่อกี้นะครับ มันก็เลย อธิบายนึกๆงักๆอะไร อย่างเรากดสวิตช์ปุ๊บ กดสวิตช์ปุ๊บ ฝั่งที่เป็นไดโอดมันก็ส่งแสงนะครับมาหาฝั่งทรานซิสเตอร์นะครับ ฝั่งที่เป็น opto ที่เป็นฝั่งทรานซิสเตอร์นะครับ ขาสามนี่จะลง ground นะครับขาสามจะลง ground ขาสี่นี่จะส่งสัญญาณไปหา ไอ ซี ตัวนี้เป็นขาสามไปหา ไอ ซี ตัวนี้ก็คือเข้าที่ขาที่สี่ พอเข้าที่ขาที่สี่ มันจะออกฝั่งตรงข้ามกัน ขาที่สี่ฝั่งฝั่งนี้นะครับนี่ขาที่สี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับ นั่นแหละเดี๋ยว ขาสี่ฝั่งนี้นะครับขาหนึ่งสองสามสี่ขาที่สี่ฝั่งนี้ แล้วก็ออกมาฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะไอ้ตรงนี้ไฟเลี้ยงมันจะมาเลยมันจะมีไฟเลี้ยงมาอยู่แล้ว นะครับ ไฟเลี้ยงมารอเลย เวลาเรากดเครื่องปุ๊บ ฝั่งนี้มามันก็จะมาเข้าหา ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ที่ขาสามสิบแปด เข้าขาสี่นะครับจาก opto มาแล้วมาออกขาที่เท่าไหร่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกออกขาสิบสามตัวนี้แล้วก็มาเข้า ไอ ซี ขาสามสิบแปดที่ช่างกบไล่วงจรดู ขาสามสิบแปดนะครับ แล้วก็ ไอ ซี ตัวนี้รับรู้ว่าเออมีการกด อ่ากดเปิดแล้วก็มีคำสั่งออกมาที่ขาสี่สิบนะครับแล้วก็ขาสี่สิบแล้วก็ไปที่ขา อ่าเจ็ดนะครับ ไปที่ขาเจ็ดขาเจ็ดตัวนี้ หนึ่งเจ็ดตัวนี้ ขาเจ็ดตัวนี้แล้วก็ออกจากขา สิบหกเอ้ยขาสิบออกจาก เข้าขาเจ็ด ออกขาสิบ ไอ ซี ตัวนี้แล้วก็ไปที่ อ่าทำให้รีเลย์ตัวนี้ รีเลย์ตัวนี้นะครับฝั่งตรงข้ามกันขดลวดฝั่งหนึ่งมันจะเป็นศูนย์เพราะอีกฝั่งหนึ่งมันจะมีไฟสิบสามโวลต์มารออยู่แล้วใช่ไหมล่ะเวลาเรากด ถ้ารีเลย์ตัวนี้ไม่ทำงานสองฝั่งนี้เวลาเทียบ ground เทียบ ground ตรงไหนก็ได้เทียบ ground ฝั่งนี้ก็ได้เทียบ ground พวกนี้ไฟย่อยเนี่ย ถ้าเราวัดสองฝั่งนี้ยังเป็นสิบสองหรือสิบสามโวลต์เนี่ยแสดงว่ารีเลย์มันจะไม่ทำงาน มันจะมาเข้าฝั่งไหนไม่รู้จำไม่ได้ว่าฝั่งนี้หรือฝั่งนี้น่าจะเป็นฝั่งนี้ออกจากขา ออกจากขาอะไรอะ ออกจากขาสิบ มันน่าจะเข้าตรงนี้แล้วตรงนี้เนี่ย อีกฝั่งนี้นะครับ อ๋อสิบสามโวลต์เข้าตรงนี้เข้าฝั่งนี้เข้าข้างบนฝั่งนี้สิบสามโวลต์ส่วน ตรงนี้ มันจะมาจากขาสิบของ ไอ ซี buffer ตัวนี้นี่มาจากขาสิบ ไอ ซี buffer ตัวนี้มาเข้ามาเข้าตรงนี้ รอคำสั่งจาก ซี พี ยู ถ้า ซี พี ยู รับรู้ปุ๊บ เรากดสวิตช์ปุ๊บ ซี พี ยู ทำงานปุ๊บ ไอ ไอ ซี ตัวเนี้ย ไฟ ไอ ซี ตัวนี้จะทำงานทันทีทำให้ อ่าถ้าเกิดว่า ไอ ซี ตัวนี้ไม่เสียนะครับ มันทำการดึงไฟ ดึงไฟมันจะมีไฟสิบสามโวลต์อยู่ตรงนี้ ไฟสิบสามหรือไฟสี่โวลต์นี่แหละ อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะทำการดึงไฟ ของอ่ารีเลย์ตัวนี้ นะครับ กลายเป็นศูนย์โวลต์พอเป็นศูนย์โวลต์ปุ๊บ มันทำงานทันทีนะใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าเราวัดเทียบลบตรงนี้ถ้าสองฝั่งนี้ขดลวดสองฝั่งนี้ของอ่า รีเลย์มันได้สิบสามโวลต์ถ้าว่าเราวัดเทียบกราวเอากราวหาสีดำจับตรงนี้ สีแดงก็ไปสีดำจับตรงนี้สีแดงก็วัดสองฝั่งนี้ถ้ามันได้สิบสองหรือสิบสามโวลต์แสดงว่า รีเลย์ ไม่ทำงานแล้วก็ ไอ ซี ตัวนี้ก็ไม่ทำงาน ถ้า ไอ ซี ตัวนี้ทำงาน ฝั่งนี้ได้สิบสามฝั่งนี้ได้วัดไม่ขึ้น แสดงว่ารีเลย์มันทำงานอยู่แล้วแสดงว่าถ้าเรา วัดแบบนี้ถือว่า ไอ ซี ตัวนี้เสียบางคนคิดว่า opto ตัวนี้ opto ตัวนี้เราเช็คโดยที่เหมือนช่างกบเช็คเช็คก่อนนะครับเช็คก่อนอย่าเพิ่งไปการันตีว่าไอ ไอตัว ไอ ซี ซี พี ยู ตัวนี้เสียเราต้องเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ บางครั้งมันไม่เสียนะครับ แต่เจอส่วนมากก็เสียแต่คลิปนี้ไอแต่ไอบอร์ดนี้ไม่เสียนะครับไม่เสีย ช่างกบลองวัดแล้วนะครับ ความอ่ามาดูนะครับวิธีวัดนี่แหละเหมือนเดิมเราก็วัดฝั่ง ช่างกบจะใช้มิเตอร์เข็มจะใช้ส่วนมากฝั่งนี้ ฝั่งที่เป็นไดโอดจะใช้มิเตอร์เข็มนะ ขาหนึ่งขาสอง ถ้าวัดอย่างเงี้ย ถ้ามิเตอร์เข็มมันขึ้นอย่างเงี้ย ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นต้องขึ้นเป็นโอห์มนะครับฝั่ง ฝั่งอ่าดิจิตอลของช่างกบนะครับ แดงจับขั้วนี้ นะครับ ต้องขึ้นเดี๋ยวมาดูตัว ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับตัวนี้เสียมาดูตัวที่มันที่ช่างกบซ่อมอยู่ นะครับมาดู เดี๋ยวมา ที่ช่างกบซ่อม ดูนะครับ เนี่ยอันไหนขึ้นเห็นไหม ช่างกบวัดเห็นไหมได้ขึ้นสิบเจ็ดโอห์ม นี่คือไม่เสียนะครับ เพราะมันส่งแสงนะครับมันรับแสงที่ช่างกบป้อนไฟสามโวลต์เข้าไปมันก็รับแสง มันทำงานที่หนึ่งโวลต์นะครับตั้งแต่หนึ่งโวลต์ขึ้น นะครับนี่แหละก็คือวัดวิธีวัด opto ว่าเสียไม่เสียแต่ตัวนี้ ไม่ขึ้นเสียนะครับมันใช้ไม่ได้ นี่แหละวิธีการวัดเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะ พูดครั้งแรกอาจจะงงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไล่วงจรเยอะ ก็เขียนวงจรออกมา ก็เลยไล่แบบนี้ดูนะครับ ให้เพื่อนช่างได้ดู คลิปนี้ยาวๆนิดนึง ก็ค่อยๆกดเลื่อนนะครับ ฝากไว้แค่นี้แหละครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อย อาจจะ จับใจความยากนิดนึงนะ เพราะว่าช่างกบเพิ่งไล่แล้วก็มาลง ทำคลิปให้เพื่อนช่างได้ดู ก็จบเพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ นะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนช่างนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ มือเก่าถ้าไล่เป็นก็ผ่านได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ